สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะสบายดีมื่นนี่กะมื่นนี่กะมาเจาะบ,บางหน้ากับแม่วันเนาะหลังจากวานปุ้ยเหล็กะวานขี้ไก่ไปแล้วเนาะดำหน้าแล้วกับประมาณประมาณชิบก่ามือเนาะพี่น้องดำหน้าแล้วประมาณ1ิบแปดิบเก้ามือนี่แหละแลลวก็สิมาเจาะบางหน้าเนาะว่าเป็นนาไดตอนนี้กับประมาณชี้มงแรงเนาะ,นนะพี่น้องพี่น้องเข่าหน้าเขากันเนาะ ็เริ่มเคียวกันแต่นาะพี่น้องแต่ว่าไฮนี่ก็จากห้างเนาะเพราะว่าเอาเราไทยลงเนาะไฮนี่เคียวงามเนาะไฮน้อยนี่ก็ดำไม,ม้เน,นกกาะดใไฮตะก้าไฮนี่ก็ดำน้ำล้างมูเนาะแต่ก็ยังบบเคียวเทอมูเนาะ สี่โมงแรงกันยังแดดอยู่นะพี่น้องผู้มี่วันเนาะโฟยางอยูย่ฝุน่นเนาะให้นี่กะงามอยู่เนาะให้นี่เป็นให้ขอเจ้านะพี่น้องอันนี้ก็เทียงหน้าเนาะเทียงหน้านหน่อยเฮงอันนี้กะกุ๊กจมพอ กระแตกอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าฮก็ดำได้ชิบกุมือหนึ่งเนาะชิบยัดชิบแปดมือเนาะแตะกกแตกกอขึ้นมาพอห้ากบานปุยเนาะบานปุยบานขี่ไก่ไปแล้วแต่กะบ,บริษัทไายให้เบิง้งเนาะพี่น้องเขาก็งามอยู่เนาะปีนี้เนาะ กับงามกว่าทุกปีอยู่เนาะหูซึกว่าปีนี้งามอยู่เนาะเขาหน้าปีนี้อันนี้กับเทียงหน้าเขาเนาะให้ขางเทียงนะเพรอนี่กะเขียวงามอยู่เนาะให้นี่กับดำลับล้างโมอีกเนาะพอประกาศปภเนาะ ไปจะขึ้นซาอะไรก็เคียวเคียวก็เคียวบ๊ยวบยไลเนาะรังขึ้นกับรังสัตว์เนาะเชียงเขียดห้องพี่น้องเชียงเขียดเชียงกบน้ำก็มีอยู่นะพี่น้องเนาะ บอน,นี่ก็เคียวอยู่แต่ว่าอยากห่างเนาะเพราะว่าเพราะว่าเขาอยู่เจ้แล้วก็น้ำถั่วเจ้มันเนาะมันก็เลยอยากห่างบอนเนยก็อยากตายเนาะพี่นอ้องอยู่เทิงกับเขียวกันเนาะเขียวอยู่เทิงนะแต่อยู่บางนี่น้ำถั่วมันเนาะ ยู่เจให้หน้าเนาะโบขึ้นซ้ำให้ทางกลาง,นงเ,นาเนี่นกเ็เป็นกีท่าเนาะพี่น้องตาเค้มเกลือเนาะมันเป็นกีท่าอยูค่ะทางกลางเนาะตายอยู่เนาะทางกลางน้าบ่ถึกมัน กับไฮรูมเนาะไฮรูปเลยไฮนี่พี่น้องเป็นังไรแม่วันมาเบินเขานะช่วยงามอยู่เขียวงามกำลังขึ้นนะเด่ปุ้ยปูทัวเด็กขาวหาันไอพี่นอ้องปีน,น,นี้เด่บนปุ้ยปูทัวมันสีขาวหันมีโซนตรงนะี้พี่นอ้องอยู่บ่แถว,วข้างหน้าเนาะปุ้ยปูทัวแม่วันว่าปีนี้กับเขางามอยู่เนาะงามอยู่เลยไหมเนาะ หน้าไฮนี่กระเต็มเนี่ยห้นี่กระเต็มให้เนาะมามีอันเข่าตายเนาะหน้าให้นี่หน้าให้นี่ไม่ว่าน,าน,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 าน,านวานเนาะเนาะให้นี่บอดดัมมิตาวานเอาให้นี่ก็ขึ้นงามอยู่พี่นอ้องแต่ว่าก็จากทีนิดน,นึงเนาะ อันนี้อยู่แถวแคมป์ป่าป่าป่า,ปา,ปาล้งูวะเท่าอีกยังดินวะคือป่านี่แหละว,วะบอลนี่กับมือมาดำเชนอพี่น้องดำตืมเนาะพวกหัววานเขาแล้วมันบุกข,ข้นเนาะมือมาดำเชนเจมันเกิดเนาะคะแนนแต่มันเกิด เธอเทิงในยก็วานเนาะงามอยู่พี่นนองเอ้ยแตก่กุ๊กแตก่โกอยู่น้ะปีนี่เนาะเขางามแตวัวปีอยู่เนาะข้ากำลังเขียวพี่น้องพ๊ ในแตะก๊กแตะกออยู่เนาะเขียวงามนะไปเนาะสามไฮเนี่ยป้าไฮนี่แห้งคักวะ,ากาะแตะกุก๊กแตะกออลเมนบนเบนิดก่อน,นป้าเขียวขัดอลีพี่น้องเขียเงไปามอยู่เน,ะนาะงากับมีทุไฮทุขั้นพี่น้องตดละไฮกะ ตีนี่ก็หญ้าบ่ลายเนาะใครอยู่หญ้าบ่ลายปานดมีแต่บางไห้เพราะว่าน้ํามันมีตลอดเนาะถาว่าน้ําบ่มีนี่โอ้หญ้าขึ้นเลยแม่นลกหญ้าเนาะ ให้มีหญ้าเนาะให้หน้าเที่ยงเนี่ยเพราะว่ามัานบ่มีนม้ําเพราะว่าน้ําบ่คังมันพี่นอ้องนี่เนาะหญ้าเนาะหญ้าลายให้นี่แต่มือหนา,นา,า,นาพุ่นเนาะสิมาลกมันเนาะพี่น้องให้ชุมนี้บ่มีเนาะให้นี่ก็ห่างอีกพี่นอ้อง ห่างอยู่เจเนาะน้ำถ่วมมันเนาะมันเลยตายเป่งน,น้ำมาลงห่างเลยใ้้นี่ ทำเนาะนะพี่นะ้องเนาะบัดทีนี่เนาะอัปเดตหน้ามือน,นีนกะเข่ากางามเนาะปีนี่นะเนาะทำอะไรกัสิกลับบ้านเนาะพี่นะ้องยังไปหารถเนาะเสียงรถเนาะพี่นะ้องเลยค่ะเสียงรถเขจาวเลิกเบียกเลิกการเนาะซีหาโมงแรงเลยขาจาวกับมาตีเบียกแต่งานเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ผักไว้ชมนี่กนเนาะพี่น้องเนาะถ้าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะผากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสบายดีกับบ้านกอนเนาะสบายดีพี่น้องเดินทางกับบ้านนะพี่น้อง